สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดปีละกานะคะ หัวข้อนี้คือข่าวดีในช่วง สาม เดือนนับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปเลยเนาะ มาดูกันนะคะ ขอพลังงานของคนที่เกิดปีละกากันเลยนะ มา มาดูซิว่านะคะ คุณจะมีข่าวดีอะไรนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ มาดูกัน เปิดด้วยไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ จะได้เป็นสิริมงคลให้กับชาวปีละกาเนาะ มาดูกันนะคะ มา โอ้โห ใบแรก Splendor นะคะ คือความสุขนั่นเอง ใบแรกมาก็เป็นพลังงานของความสุข ความสดชื่น ความรื่นเริง รื่นรมแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงนะคะ คุณจะรักตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางคนแต่งองค์ทรงเครื่องมากขึ้นนะคะ เออ เสื้อผ้าหน้าผม เครื่องประดับน้ำหอม การแต่งกาย หรือบางคนนะคะ ไปตกแต่งกับสถานที่อย่างนี้ก็ได้นะแต่งบ้าน แต่งโต๊ะทำงาน แต่งที่ทำงานให้สวยขึ้น รีโนเวทบ้านใหม่ ได้หมดเลย แต่บางคนสำหรับบางคนบางท่านอาจจะย้ายงานก็ได้ ย้ายไปอยู่ในสถานที่ที่มันสังคมมีความสุขมากขึ้น ย้ายบ้านก็ได้นะคะ สังคมดีขึ้น สภาพแวดล้อมคนรอบข้างดีขึ้น แบบนี้เป็นต้น ไพ่ใบนี้มันมีแต่ในเรื่องของความงดงาม ความสง่างาม และความสุขที่เกิดจากภายในนะคะอ่าดีมาก อ่ะ มาดูต่อนะคะ ข่าวดีนะในช่วง สาม เดือน โอ้ generosity นะคะ การได้รับ การได้รับการช่วยเหลือ การถูกหยิบยื่น อย่างนี้ก็ได้นะคะ คนที่เกิดปีละกานะคะ ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่มีมากแล้วอ่ะ คือรวยมากแล้วนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือคน มีโอกาสได้หยิบยื่น ได้ทำทานมากขึ้น ได้บริจาคมากขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นในเรื่องของการได้สร้างบุญสร้างกุศลนั่นเองแต่สำหรับคนที่ยังมีน้อยยังเป็นผู้น้อยอยู่นะคะ คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือได้การหยิบยื่นจากคนที่เขามีมากนะ เอามาให้คุณเอามาช่วยเหลือคุณแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม ก็ดีเช่นกันนะ มาดูต่อ หรือบางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของโชคลาภก็ได้ แต่เป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะ ถ้าเป็นสำหรับใบนี้นะคะ แต่ก็จะมีโชคหยิบยื่นมาให้ตลอดตลอดนะ จะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวได้ไอ้นั่น เดี๋ยวได้ไอ้นี่ มันอาจจะเป็นในรูปแบบนี้ก็ได้นะคะ energetic movement อืม ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงในเรื่องของการที่ทำอะไรอย่างรวดเร็ว กระปี้กระเป๋าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอ่าแล้วทำอะไรที่เขาเรียกแบบมันสำเร็จเร็วอ่ะ มันจะเป็นในรูปแบบนั้นนะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณทำอะไร หรือสิ่งที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วมันกำลังจะเริ่มเห็นผลเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มได้รอบอ่ะ เออ เริ่มได้รอบ เริ่มสำเร็จเร็วขึ้นนะ มันจะเป็นแบบนั้นนะคะอ่าการทำอะไรที่แบบเกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิต เกิดการพัฒนาของชีวิตอย่างรวดเร็วเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เลย แล้วเป็นช่วงที่คุณมีพลังมากๆ มีทั้งพลังกาย พลังจิตใจ มีความกระปี้กระเป๋ากระตือรือร้นเนี่ย มันจะเป็นพลังงานของความสดชื่นนะคะ มาดูต่อนะ โอ้โห prosperity นะคะ เป็นไพ่ของการเงิน เป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งและร่ำรวยนะ ไพ่ใบนี้หมายถึงในเรื่องของการประสบความสำเร็จที่ร่ำรวยเลยนะคะ แต่ไพ่ใบนี้เนี่ยมันไม่ได้รวยแบบง่ายๆนะ มันรวยแบบมาจากฝีไม้ลายมือความสามารถศักยภาพของคุณนะคะ จนคุณทำมันสู่ขั้นสำเร็จแล้วมันมันเป็นการสำเร็จแบบยั่งยืนนะคะ การสำเร็จในครั้งนี้มันเหมือนกับว่า อย่างคนรวยอ่ะพอทำจนระดับรวยแล้วมันจะรวยเลยอ่ะมันจะเป็นอาการนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้คือมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะจะเป็นแบบนี้ มาดูใบสุดท้ายขององค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ มาดูกัน โอ้ Childlike Expression นะคะ ไพ่ใบนี้คุณจะ มีความสุขอ่ะ ส่วนใหญ่นะ ปีละกาขึ้นมาเป็นพลังงานของความสุขเนาะ Childlike Expression คุณทำตัวสบายๆได้เลยนะคะ คุณจะทำตัวเหมือนเด็กมากขึ้นน่ะ เนาะ มันเหมือนกับว่า คือมันจะไม่คิดมาก มันจะไม่เครียด มันจะมีในเรื่องของการผ่อนคลาย การเริ่มต้นหรือจินตนาการอะไรที่มันสดใสร่าเริง เนี่ย จิตใจมันจะบริสุทธิ์มากขึ้น หรือเป็นในเรื่องของการมองโลกในแง่ดีแบบนี้ได้ด้วยนะคะ คือคนเราถ้ามันมีในเรื่องของความสุข มันก็จะมองโลกแง่ดีนะ อะไรมันก็จะสวยงามไปหมดอ่ะ มันจะเป็นในรูปแบบนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ไอ้นั่นก็ดี ไอ้นี่ก็งาม ไอ้นั่นก็ถูกต้องสวยไปหมดทุกอย่างเนี่ย มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่อีกมุมนึงมันก็เหมือนกับการใช้ชีวิตแบบเด็กๆอ่ะ การใช้ชีวิตแบบกินนอนเล่นเที่ยว สะดวกสบายไปวันๆ แล้วอาจจะแบบไม่ต้องมีเรื่องรับผิดชอบอะไรที่เยอะหรือหนักหนาสาหัสเหมือนเมื่อก่อนนี้อีกแล้วแบบนี้ก็ได้ นะคะ อืม ได้รับการดูแลดี ได้รับการเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ชาวปีระกาจะได้รับนะคะ ในช่วงสามเดือนนี้ มาดูกันต่อที่ไพ่ยิปซีมา ดูซินะนะคะ ไพ่ยิปซีจะบอกข่าวดีอะไรให้กับคนที่เกิดปีระกากันบ้าง มาดูกัน Death The Fool เอ่อ Knight of Swords Magician นะคะ แล้วก็ห้าดาบ แม่หมอจะบอกเลยนะ ชาวปีระกา มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตนะคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเป็นจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นที่ดีงาม จุดเริ่มต้นที่สวยงามในชีวิตของคุณนะคะ อ่า จินตนาการความเพ้อฝันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะบรรเจิด ใครที่ทำงานด้านจินตนาการจะดีมากๆ ช่วงนี้จะคิดอะไรได้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อย่างที่บอกแหละไม่ค่อยคิดมากหลุดลอย แต่สถานการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นได้มันต้องผ่านสถานการณ์แห่งความเครียดมาก่อน สถานความนการณ์ความเครียดสถานการณ์การจบสิ้นนะคะ แล้วคุณจะเหมือนกับว่าเซตศูนย์ใหม่ ชีวิตมันจะเป็นแบบนั้นเลย ชีวิตได้รับการเซตใหม่เริ่มต้นใหม่แบบทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนคนที่เกิดปีระกานะคะ คนที่เกิดปีระกาต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ให้มาก อารมณ์ในเรื่องของการปะทะนะคะ อารมณ์ความรุ่มร้อน อารมณ์ความใจร้อนนะ จะเอาอะไรต้องเอาให้ได้นะเอ่อจะฟาดจะฟันจะต่อสู้จะพุ่งชนหรือการทะเลาะเบาะแว้งสิ่งนี้ต้องระมัดระวัง ด้วยความที่คุณเป็นคนที่อีโก้สูงมากๆ แล้วเป็นคนที่ไม่ยอมใครนะคะเออฉันเป็นแบบนี้โลกต้องหมุนตามฉัน คนอื่นต้องเห็นด้วย มันเป็นอย่างนั้น แล้วคุณไม่ได้เห็นด้วยกับใครนะคะ แต่คุณจะเหมือนกับว่าต้องการให้คนอื่นเห็นด้วยกับคุณเนี่ย มันจะเป็นในแนวนี้เลย เพราะฉะนั้น ไพ่เตือนแม่หมอถือว่าเป็นข่าวดีนะ มันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีหรือเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ นะคะ ไพ่พวกนี้บ่งบอกถึงอุบัติเหตุได้ด้วย เพราะฉะนั้นความใจร้อนใจเร็วนะคะ ไพ่ถึงได้เตือนนะคะนะถ้าเตือนแล้วเรามีสติเราไม่ประมาทในการใช้ชีวิตในการควบคุมอารมณ์ มันจะไม่เกิดเรื่อง แม่แม่หมอถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเอ่อชาวปีระกามีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ นะคะ บางคนเริ่มต้นความสำเร็จแม่หมอพูดเลยนะคะ กิจการงานที่ทำมาแล้วเนี่ย หลังจากนี้ไปมันจะเป็นการเริ่มต้นของความสำเร็จ การติดต่อการสื่อสารพูดคุยมันจะไหลลื่นมากขึ้น แต่อย่างที่บอกต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์และอคติของตัวคุณเองอ่ะเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้น สิ่งนี้แหละมันจะทำให้ทุกๆอย่างเสียนะคะเอ่อไพ่ถึงจะขึ้นมาเตือนไว้ก่อน สิ่งนี้จะทำให้ทุกๆอย่างเสีย เพราะฉะนั้นถ้าคุณระงับได้แม่หมอบอกเลยว่า คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง มีชื่อเสียง นะคะ มีชื่อเสียงมีคนนิยมชมชอบ จะสื่อสารจะเจรจาจะพูดอะไรมีคนเชื่อถือ มีคนยอมรับในคำพูดในความคิดเห็นของคุณนะคะเออเราก็เห็นว่าคุณเป็นคนวิเศษอะเข้าใจไหมเออเห็นว่าคุณเป็นคนเฮ้ยวิเศษเก่งหรืออะไรประมาณเนี้ย มันจะเป็นในรูปแบบนั้นเลย นะคะ ในเรื่องการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการเป็นตัวกลางการค้าการขายงานที่ใช้คำพูดดีมากๆนะคะ มาดูต่อนะ หนึ่งดาบ Hermit เจ็ดถ้วย เจ็ดเหรียญแล้วก็ Hangman ใช้ความคิดให้มากๆสิ่งที่ไพ่บอกคือคุณต้องมีสติให้มากๆนะคะนิ่งให้มากคิดให้มากอย่าอย่าบุ่มบ่ามผีผามหรือหุนหันพลันแล่นเด็ดขาดอันนี้ต้องบอกเลยว่าเด็ดขาดนะคะเพราะว่าสิ่งสิ่งนี้แหละจะมาทำลายข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับทุกเรื่องพังหมดพังเพราะตัวคุณเองพังเพราะอารมณ์นะคะถ้าคุณนิ่งได้มีสติได้อดทนได้รอคอยได้แม่หมอจะบอกเลยว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณกับคุณในเรื่องของงานจะเติบโตขึ้นนะคะจะมีไอเดียโปรเจกต์โครงการมากมายในหัวมากขึ้นจะคิดอะไรได้มากขึ้นจากก่อนหน้านี้อาจจะคิดอะไรไม่ได้ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะแตกยอดแตกงานขยายกิจการงานยังไงไม่รู้จะทำอะไรเพิ่มแต่เดี๋ยวโปรเจกต์หรือว่าจินตนาการในหัวมันจะเพิ่มมากขึ้น การเงินที่ลงทุนไว้แล้วนะคะ จะเริ่มออกดอกออกผลออกเป็นผลกำไรให้กับคุณนะคะเออแบบนี้นะคะ มีสติให้มากอย่างที่บอก Hermit ขึ้นมานะ แล้วคุณจะหาทางออกหรือคุณจะแก้ไขปัญหาในทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอาจจะต้องเจอเรื่องยากเรื่องที่ต้องฝ่าฟันบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งคุณต้องใช้ความอดทน แต่คุณจะเป็นผู้ชนะ ในเหตุการณ์นั้นๆ แต่คุณต้องมีสติแล้วนิ่งให้มากแค่นั้นเอง ถ้าคุณทำจุดนี้ได้แม่หมอบอกเลยว่าไม่มีอะไรที่คุณไม่ชนะนะ พูดแค่นี้เลยไม่มีอะไรที่คุณไม่ชนะ คุณจะชนะทุกอย่าง มาดูต่อ เก้าดาบ หนึ่งถ้วย เอ่อ Temperance แล้วก็ อ่า King of Cup นะคะ แล้วก็อะไรเอ่ย สิบคทา ต้องมีการปรับตัวนะ แม่หมอบอกเลยนะคะ ต้องปรับตัว ทำให้จะบอกว่าไงดี ให้มันอ่อนลงอ่ะ เออ ให้จิตใจมันอ่อนไหว อ่อนลง อย่าแข็งกระด้างหรือแข็งจนเกินไปนะคะ ต้องรู้จักการอ่อนไหวและรู้จักการปรับตัว รู้จักการ เขาเรียกว่าอะไรนะ การถ่ายน้ำหนักเนาะ อะไรที่มันมากเกินไปก็ผ่อนลง อะไรที่เบาเกินไปก็เติมเข้าไปเนี่ย มันเป็นการปรับ แล้วมันเกิด แล้วมันต้องปรับทุกๆเรื่องทุกๆอย่างในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ เช่นทำงานหนักไปหักโหมมากไปสุขภาพก็เสียแบบนี้เป็นต้น อันนี้แม่หมอยกตัวอย่าง นะคะ อืม แม่หมอยกตัวอย่างเดี๋ยวคุณจะมีเกณฑ์การได้ข่าวดีนะ อย่างที่บอกเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นก็มาหลายใบนะคะ การได้ข่าวดี การมีจินตนาการความคิดที่มันอิสระมากขึ้น สามารถคิด สามารถทำอะไรได้มากขึ้น แต่คุณอย่าไปเครียดมาก เพราะสิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยมันเหมือนกับว่า เอ่อ บางครั้งอย่างที่บอกกันแหละ อะไรบางทีมันมากเกินไปนะ มันต้องปรับอย่างที่แม่หมอพูดเลยนะคะ เออ เอาให้มันอยู่ระดับกลางๆ ถ้ากลางๆมันจะไปได้ราบรื่นนะ สิ่งที่เห็นมันจะราบรื่นเลยนะ อะไรมันก็จะไหลลื่นนะคะ กิจการงานก็จะเยอะขึ้น เดี๋ยวคุณอาจจะมีอะไรที่มันต้องรับผิดชอบมากขึ้นก็ได้ แต่ก็ไม่แปลก ถ้ากิจการงานมาเจริญเติบโตก้าวหน้าขยับขยายมากขึ้น คุณก็ต้องรับผิดชอบมากขึ้น หรือแบกรับภาระที่มากขึ้นนั่นเอง นะ อืม ก็เรียกว่าดีเลยทีเดียวนะคะ มาอีกห้าใบนะ สำหรับสำหรับนี้นะคะ อืม สำหรับในเรื่องของความรักก็มีเกณฑ์เจอความรักทางไกล ความรักเจอระหว่างในเรื่องของการเดินทางนะคะ เดินทางจะเจอความรักแบบนี้ก็ได้ เจอรักชาวต่างชาติชาวต่างประเทศได้หมดเลย หรือว่าเป็นต่างจังหวัดที่อยู่ไกลๆก็ได้เช่นกัน นะคะ อืม แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นคุณคิดมากเนาะ คุณคิดมากทุกเรื่องแล้วคุณก็ค่อนข้างเครียด บางครั้งคิดไปเอง บางครั้งคิดไปเอง ไม่ได้มีอะไรเลยแต่คุณคิดไปเองเนี่ยแบบนี้นะคะ อืม บางคนเป็นโรคสายตานะ ปวดลูกตา ปวดตา อย่างนี้นะคะ เอ่อ กลางค่ำกลางคืนอาจจะดูโทรศัพท์ก็ได้เนี่ยนะคะ เราไม่ได้เปิดไฟอยู่แบบมืดๆ จะปวดตานะคะ สายตาจะมีปัญหา ระวังเรื่องสายตาด้วย มาดูอีกห้าใบนะ โอ้แปดคทานะคะ สองเหรียญสี่เหรียญ Strength ช่วงนี้จะเอาแต่ใจตัวเองมากๆเนาะเหมือนทำตัวเป็นเด็กอะ่ะเอออยากได้อยากได้อะไรได้อยากทำอะไรทำแบบนี้เนาะไม่ค่อยสนใจใครสักเท่าไหร่ไม่ค่อยมีเหตุมีผลไม่ต้องมาคิดถึงตรงนั้นสักเท่าไหร่อ่ะมันจะเป็นอารมณ์นั้นอารมณ์ของความสุขด้วยแหละสิ่งที่แม่หมอเห็นนะเออมีความสุขแต่ไอ้ความทุกข์หรืออะไรเงี้ยมันก็มีปนๆมาบ้างเช่นกัน เนาะ อืมอ่ะโอเคแต่สิ่งที่แม่หมอมองเห็นชาวปีระกามันมันไม่ใช่ว่าจะดีเลิศหรือราบรื่นไปซะทุกเรื่องนะมันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องปรับต้องแก้ไขเพราะว่าอะไรมันมีเดทขึ้นมามันมีห้าดาบมันมี Knight of Knight of Swords หรือว่าอัศวินดาบขึ้นมาแบบนี้เป็นต้น นะคะอืม ก็เป็นไปได้นะการจบสิ้นการสูญเสียการพลัดพรากการลาจากแบบนี้ก็เกิดขึ้นในชีวิตได้เช่นกันถึงได้บอกว่าต้องมีสติให้มากอันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่เตือนหลายใบนะคะ คิดให้เยอะ คิดให้เยอะทำอะไรคิดให้ถี่ถ้วนและอยู่กับตัวเองให้มากแบบนี้เป็นต้นนะคะเงินเก็บจะมากขึ้นนะคะถ้าคุณมีสติมากแม่หมอบอกเลยว่าเงินเก็บคุณจะมากขึ้นเพราะสิ่งที่เห็นนะคุณได้มาเยอะแล้วคุณใช้เยอะนะ ได้ช่วงนี้จะได้เงินเยอะมากแล้วก็ใช้เงินเยอะมากคือได้มาใช้ไปไม่เก็บเลย นะคะไม่เก็บเอาไว้เลยแต่ถ้าคุณเก็บคุณคิดสักนิดมีสติสักนิดนะคะแม่หมอจะบอกเลยว่าคุณจะมีเริ่มมีเงินมีเงินอะมีเงินเก็บเงินถุงเงินถังเลยแหละจะเป็นแบบนั้นเลยนะมีไพ่รวยขึ้นมามีไพ่เศรษฐีขึ้นมาแบบนี้เป็นต้นแต่จะรวยมากรวยน้อยหรือเป็นเศรษฐีแล้วแต่วาสนาและบารมีเดิมไม่เท่ากันและไม่เหมือนกันนะคะต้องย้ำตลอดเนาะ มีเกณฑ์การสื่อสารทางไกลการทำออนไลน์อันนี้ดีมากนะคะ อืมการทำออนไลน์การส่งออกนำเข้าหรือการเกี่ยวข้องกับภาษาต่างประเทศบางคนมีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ นะแต่ระวังการถูกท้าทายหน่อยนะคะถูกท้าทายฝีมือถูกท้าทายในเรื่องของความสามารถอย่างที่บอกแล้วคุณค่อนข้างโดดเด่นในช่วงนี้แล้วทำอะไรคุณจะประสบความสำเร็จ นะคะถ้าเขาจะให้เลือกว่าจะเอาใครขึ้นตำแหน่งคุณน่ะเป็นคนที่ได้เลยอืม คุณจะเป็นคนที่ได้ถูกคัดเลือกและถูกเสนอชื่อนั้นๆขึ้นไป การงานช่วงนี้กิจการเติบโตก้าวหน้าอย่างมากอาจจะเดินทางบ่อยด้วยสำหรับบางคนบางท่านนะคะมีอะไรต้องคิดต้องทำมีอะไรต้องขยับขยายโปรเจกต์อะไรมันจะมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะแต่ติอย่างเดียวเรื่องการใช้เงินใช้เงินเก่งมากเงินไม่เหลือเข้ามาจ่ายไปเข้ามาจ่ายไปนะแต่ช่วงนี้เงินดีนะบอกได้แค่ว่าเงินดีมากแต่ว่าไม่เหลือนะ อย่างที่บอกแหละถ้าไม่ไม่ใช้สติยั้งคิดนิดนึงนะคะไม่เหลือเลยและยิ่งเนี่ยเดินทางไปนั่นไปนี่ติดต่อนั่น ประสานงานนั่นคุยนั่นคุยนี่ของคุณจะเป็นอาการเนี้ยค่อนข้าง active ในช่วงนี้กระปี้กระเป๋าอย่างที่บอกสุขภาพร่างกายแข็งแรงกระปี้กระเป๋าเพราะฉะนั้น เวลามันกระปี้กระเป๋ามัน alert มันก็ต้องออกข้างนอกใช่ไหมคนส่วนใหญ่เนาะออกไปก็ใช้เงินเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ มาดูกันต่อนะที่ไพ่ยานโลกมาดูซิไพ่จะบอกอะไรนะคะข่าวดีนะข่าวดีของปีระกา โอ้โห เจริญก้าวหน้าสมาธินะคะ สุดยอดเลย เอ่อ ถอดจิต อืม จะถอดจิตได้ อ่ะ อะไรความสุข เอามีนะ แล้วก็ภายในนะคะ โอเค อ่ะ สิ่งที่ไม่ดีจากจิตในจิตใต้สำนึกหรือจากภายในจะเริ่มหลุดออกแล้วนะคะ อืม เป็นไพ่แต่ในเรื่องของความสุขนะคะ ความสุขการทำบุญการให้ทาน อ่า ชีวิตจะดีขึ้นในในเรื่องของเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ นับจากวันนี้ไปการเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ปฏิบัติธรรมให้มาก สวดมนต์ให้มากนะคะ แล้วก็สร้างแต่สิ่งที่ดีๆ ให้ทานบารมีนะคะ ชีวิตคุณจะดีขึ้น มากมาย เหมือนเหมือนเป็นการเสริมดวงอะที่แม่หมอพูดอะคือดวงอะมันดีอยู่แล้ว แต่คุณต้องถ้าคุณทำเสริมเข้าไปมันจะยิ่งดีมาก มาดูในเรื่องของสมาธิมีไพ่ใบนี้สำหรับบางคนนั่งสมาธิแล้วมีครูบาอาจารย์สอนนะคะ มีครูบาอาจารย์เข้ามาสอนในสมาธิ มีครูบาอาจารย์เข้ามาชี้แนะแนวทางในด้านสมาธินะคะ หรือชี้นำผลักดันคุณในด้านการปฏิบัติธรรมในสมาธิแบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติ สมถะเนาะสมาธิ หรือจะเป็นวิปัสสนาก็ได้ ถ้าเป็นสมถะมันติดกับไพ่ถอดจิตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบางคนปฏิบัติเกี่ยวกับด้านสมถะมันก็เกี่ยวกับเรื่องฤทธิ์เกี่ยวกับเรื่องฌานใช่ไหม บางคนถอดจิตได้อืมแบบนี้นะคะ เยอะนะคะที่ถอดจิตได้บางคนอยากเข้ามาฟังแล้วอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวหรือเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ แม่หมอจะบอกให้เลยว่าเยอะมากนะคะ คนที่ที่ถอดจิต ถอดจิตออกได้เนี่ยแบบนี้เป็นต้น ส่วนมากเขามาสายสมาธิสายสมถะนะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องฤทธิ์เรื่องอะไรพวกนี้นะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ ข่าวดี โอ้โห เทวดาประจำตัวทางที่ดีนะคะชโลมใจ โอ้เศรษฐี โอ้ไพ่เศรษฐีมาถึงสองใบแล้วนะคะ แล้วก็สะพานบุญสุดยอด มีแต่ไพ่ดีๆ ดีงามเลยแหละ แม่หมอจะบอกว่าบุญส่งผล บุญผลบุญที่คุณทำนะคะ ที่คุณสร้างมาที่คุณสะสมมา ต่อไปนี้ชีวิตคุณจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ ชีวิตคุณจะไม่ลำบากไม่ตกทุกข์ได้ยากจะดีขึ้นเรื่อยๆ จำไว้นะปีละกาชีวิตจะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่อย่าทำให้ชีวิตพังเพราะอารมณ์ ของคุณเอง อันนี้ต้องเตือนนะคะเอออย่างที่แม่หมอเตือนแล้วก็ยังต้องเตือนอีก เนาะ ทางที่ดีคือการเดินด้วยกลีบกุหลาบ คือไม่ว่าจะทำอะไรมันจะง่ายขึ้น มันจะสำเร็จง่ายขึ้น มันจะไม่ยากเหมือนชีวิตเก่าๆก่อนๆที่มันผ่านมา ยังมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเห็นไหมเอ่ย ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอย่างที่บอกนะ ถ้าเราไม่ปรับการอยู่ร่วมกันในสังคมคุณจะเข้ากับคนได้ยาก มันจะติดเรื่องตรงนี้นะคะ เพราะที่เห็นอีโก้สูงมาก อืม อีโก้สูงมาก ถ้าปรับตรงนี้ได้ทุกอย่างจะยิ่งแบบ perfect หรือดีเข้าไปใหญ่เลย มีเกณฑ์ร่ำรวยนั่งอยู่บนกองเงินกองทองความเป็นเศรษฐี นะคะ มีไพ่สะพานบุญขึ้นมานะคะ ผลบุญจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ หมั่นทำหมั่นสร้างนะคะ ทานบารมี ศีลบารมี สมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานบารมีที่สร้างมา มันจะเติบโตยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วผลบุญกำลังจะให้ผลคุณมีชีวิตที่สุขสบาย มีชีวิตที่ราบรื่น มีชีวิตที่ร่ำรวยนั่นแหละ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ สุดยอดเลยปีละกา เยี่ยมมากเลยนะ อืม มาดูต่อนะคะ ง่ายๆ สบายๆ ไม่มีสมาธิ เห็นไหม ไม่ค่อยมีสติอะแม่หมอบอกเลยนะคะ ต้องควบคุมสติให้มาก โอ้ยมีเกณฑ์การเหมือนจะย้ายบ้านเนาะ บางคนไปดูที่ไปดูบ้านแบบดูรอไว้ก่อนแล้วอะ ไปจับไปจอง บางคนไปจับไปจองการค้าการขายก็ได้นะ สถานที่ค้าขายเต็นท์หรือว่าล็อกอะไรเงี้ย ได้หมด แต่บางคนเป็นเรื่องบ้านก็ได้นะ ไปจับไปจองไปดูแล้วว่าเออสถานที่ตรงนี้เป็นไงดีไหม มีคนแนะนำจะมีคนชี้ให้คุณไปนะคะ จะมีคนบอกบอกอะไรอย่างเงี้ย อืม จะเป็นอย่างนั้นได้ด้วยนะคะ เออ แล้วก็อย่างหนึ่งที่จะเตือนเรื่องการขับรถ การขับรถชอบหลับใน ชอบหลับในขณะที่ขับรถ อันนี้ต้องระมัดระวังให้มากมากเลยนะ ช่วงนี้การอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ เตือนอย่างเดียวคือเรื่องรถ เรื่องอุบัติเหตุหรือแบบนี้เป็นไปได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นระวังให้มากนะคะ อืม ระวังให้มากนะ อืม การเงินไม่ต้องห่วง การเงินน่ะดีมากเรื่องเดียวเลย การเงินการงานนะคะ แต่สิ่งที่เตือนคือเรื่องอารมณ์และเรื่องการขับรถเรื่องอุบัติเหตุ อืม มาใบสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้โห สง่าผ่าเผยสุดยอดมากๆ ช่วงนี้มีเสน่ห์นะ ช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เขาเรียกอะไรนะ มีแรงดึงดูดโดดเด่นไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรู้จัก ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนนับหน้าถือตา คนเคารพนับถือนะคะ เป็นช่วงที่ดูดีบุคลิกดีในสายตาของคนอื่น ไม่ว่าจะสวยหรือไม่สวยหล่อหรือไม่หล่อก็แล้วแต่ แต่คุณจะดูโดดเด่นและดูเป็นที่ดึงดูด มีแต่คนอยากเข้าใกล้ มีแต่คนอยากเสน่หา เนี่ยจะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ จะดูเป็นผู้ทรงพลัง จะดูเป็นผู้มีอำนาจ เนี่ยมันจะดูอาการแบบนี้นะคะ อ่า อีกห้าใบใช่ไหมเนี่ย อ่า โอเคมา อีกห้าใบสุดท้ายนะ แม่หมอลืมนะ นึกว่าเปิดครบละ มา อีกห้าใบสุดท้ายนะคะ ข่าวดีของคนที่เกิดปีระกามาดูกัน อุ้ย อะไรเนี่ย อ่ะ โอเค อโหสิกรรม โอ้วาจารุนแรง อันนี้ต้อง อ่า ชีวิต อ่า ชีวิตมาอีกแล้ว อันนี้แม่หมอบอกเลยต้องระวัง มันเป็น อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่ากันเปิดให้ครบก่อน อันนี้อำนาจบารมี แล้วก็สุดท้ายการถูกควบคุม ปีระการระวังหน่อยเนาะ อืม ระวังในเรื่องของกรรมนะคะ เอ่อ กรรมที่เคยทำเอาไว้นะคะ แม่หมออยากจะบอกว่าช่วงนี้ให้ไปปล่อยนกปล่อยปลา ไปปล่อยนกปล่อยปลา ไปปล่อยสัตว์ โคกระบือก็ได้ มันเป็นการต่ออายุนะ แม่หมอจะบอกให้นะคะ คุณน่ะดีเรื่องเงินดีเรื่องงาน แต่คุณเสียเรื่องนี้นะคะ บางในบางเรื่องอ่ะมันก็มีกรรมเข้ามาแทรกนะคะ ซึ่งกรรมที่แทรกเนี่ยมันหมายถึงชีวิตได้ด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องระวัง ไม่ได้พูดให้กลัวนะคะ พูดให้ทุกอย่างอ่ะต้องอยู่ในความไม่ประมาท แล้วก็ระมัดระวังตัวแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม นะ เพราะฉะนั้นต้องระวัง แล้วก็เวลาไปทำบุญให้แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรให้มากๆ แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรขอให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมขอขมาเขาเลยนะคะ เออ แล้วเขาจะอโหสิกรรมให้ สิ่งที่คุณทำไว้บางครั้งมันอาจจะเป็นเป็นเรื่องของการทำร้ายทำลายเขาอะทำร้ายเขาไว้มาก ทำลายเขาไว้มาก แบบนี้เป็นต้นนะคะ ทำให้เขาเดือดเนื้อร้อนใจ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ อืม บางคนต้องระวังถึงในเรื่องของชีวิตด้วยนะคะ อันนี้ อันนี้ต้องระวังให้มาก เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาว่างไปเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ยิ่งดีนะคะ หรือถ้าไม่มีเวลาไปปฏิบัติที่บ้านได้เลยนะคะ วันละ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีปฏิบัติทุกวันนะ ต้องทุกวันแล้วสวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วหลายหลายอย่างมันจะถูกปลดปล่อย มันจะดีขึ้นนะคะ อ่ะ ดีมากนะที่ห้าใบสุดท้ายเป็นไพ่เตือนทั้งหมดนะคะ เราจะได้ใช้ชีวิตไม่ประมาทแล้วดำเนินชีวิตในเส้นทางที่ดีต่อๆไปนะคะ โอเค ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วย ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ